ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพ ภาคที่แปดทวีปเหย่า ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม รวมโลกสัตว์อสูรให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ตัวหลินตงอึ้งเหมือนกัน เมื่อเขาจ้องมองโครงกระดูกหยกนั้น มันมีพายุอะไรบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจเขา นี่เป็นเพราะเขาเข้าใจอย่างชัดเจนว่าคำพูดนี้หมายถึงความน่ากลัวระดับไหน โลกสัตว์อสูรในยุคโบราณวุ่นวายมากกว่าปัจจุบัน เหล่าบรรดานักรบที่ปกป้องดินแดนของพวกเขา ขณะที่ชนเผ่าจักรพรรดิหลายชนเผ่าแผ่ขยายอำนาจในดินแดนนี้ ทรัพยากรที่สะสม หลักฐานของชนเผ่าไม่น้อยหน้าไปกว่าเผ่ามังกร พวกเขาไม่มีความหวาดกลัวต่อเผ่ามังกรแม้แต่น้อย แต่ถ้าจะบอกว่าการรวมโลกสัตว์อสูรเป็นหนึ่งเดียว และให้เผ่าจักรพรรดิทั้งหมดนั้นยอมจำนน ถือเป็นเรื่องที่เพ้อฝันจริงๆนั่นแหละในสมัยก่อน แต่ทว่าตอนนี้เหยียนก็บอกว่าโครงกระดูกหยกนี้ตอนมีชีวิตอยู่ เขารวมโลกสัตว์อสูรทั้งหมดไว้ด้วยกัน พลังของเขาจะน่ากลัวถึงขนาดไหนกันนะ เขาเป็นคนที่ทรงพลังมาก ในอดีตบรรดาเจ้าแห่งตาประทับโบราณทั้งแปดมีเพียงราชินีน้ำแข็งและราชันกลืนกิน ที่เอาชนะเทพมังกรหลิวจื้อได้ ส่วนที่เหลือมีพลังสูสีกับเขาเท่านั้น ตัวหลินตงเนี่ยอึ้ง เจ้าแห่งตาประทับโบราณทั้งแปดเป็นสุดยอดจอมยุทธ ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น แต่เทพมังกรหลิวจื้อก็ไม่ฝีมือสูสีกับพวกเขา ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของคนผู้นี้จะอยู่ในจุดสูงสุดของโลกก็ว่าได้ มีจอมยุทธอีกหลายคนที่ทรงอำนาจมากในสมัยโบราณ ถึงแม้ว่าเจ้าแห่งตาประทับโบราณทั้งแปดจะแข็งแกร่ง แต่ก็มีจอมยุทธอีกหลายคนที่สามารถปะมือกับพวกเขาได้ ตัวหลินตงได้ยินแบบนั้นก็เริ่มเข้าใจ เจ้าแห่งตาประทับโบราณทั้งแปดเป็นศิษย์เอกของท่านปรมาจารย์ผู้สร้าง อาจไม่มีจอมยุทธในโลกนี้สามารถเข้าถึงระดับเดียวกับท่านปรมาจารย์ผู้สร้างได้ แต่ทว่าการอาศัยทักษะเฉพาะตัวก็สามารถต่อกรกับเหล่าบรรดาเจ้าแห่งตาประทับโบราณได้ แต่โลกของสัตว์อสูรนั้นนับถือความแข็งแกร่ง แม้ในท้ายที่สุด โลกสัตว์อสูรจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ภายใต้อำนาจอันน่าเกรงขามของเทพมังกรหลิวจื้อ และแรงกดดันของสงครามมหายุทธ แต่หลังจากเทพมังกรหลิวจื้อสิ้นชีพ ชนเผ่ามังกรก็ไม่มีอำนาจพอ จะปกครองเหล่าบรรดาเผ่าจักรพรรดิอื่นๆ สุดท้ายโลกสัตว์อสูรก็แตกออกเป็นก๊กเป็นเหล่าอย่างที่เห็นในปัจจุบัน เขาเองตระหนักดีถึงแรงปรารถนาที่จะต่อสู้ และความป่าเถื่อนที่ไหลเข้ามาในกระดูก นอกเหนือจากชนเผ่าของพวกเขา เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ยอมจำนน คาดไม่ถึงจริงๆ ว่าโครงกระดูกนี้จะทรงพลังมากในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่น่าแปลกใจที่รัศมีพลังที่ปล่อยออกมาจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มองโครงกระดูกนั้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งตื่นเต้นมากเท่านั้น ดูเหมือนว่ากระดูกนี้จะแข็งแกร่งกว่ากระดูกมังกรระดับโบราณด้านล่างซะอีก งั้นข้าเลือกมันเลยดีไหม เลือกมันเลย เสียงเหยียนเนี่ยมีความประหลาดใจ เจ้าคิดว่าจอมยุทธเผ่ามังกรที่โชคดีได้เข้ามาณที่แห่งนี้ในช่วงเวลาหมื่นปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครค้นพบโครงกระดูกหยกนี้หรือไง แต่ทว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดนี่หมายความว่าอะไรรู้ไหม ชัดเจนว่าโครงกระดูกหยกนี้ ไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธธรรมดาจะได้รับการถ่ายทอดไงล่ะนอกจากนั้นเจ้าน่าจะรู้ว่าพลังที่อยู่ในโครงกระดูกนี้น่ากลัวแค่ไหน เขาเองก็รับรู้ได้ถึงความน่ากลัวในโครงกระดูกหยกนั้นแค่สัมผัสพลังนี้ร่างของเขาก็สะท้านแล้วมีความเป็นไปได้ว่าต่อให้เป็นโครงกระดูกแปดโครงที่อยู่ระดับเบื้องล่างนั้นรวมกันพลังยังเทียบโครงกระดูกหยกโครงนี้โครงเดียวไม่ได้ เขาเห็นภาพในอนาคตเลยว่าร่างกายเขาจะระเบิดแน่เมื่อได้รับพลังมหาศาลแบบนั้น ถ้าเขาดูดซับคลื่นพลังจากโครงกระดูกหยกนี้ยิ่งกว่านั้นมีเจตจำนงหนักแน่นที่ถูกทิ้งไว้โดยเทพมังกรหลิวจื้อที่ไหลเวียนในแก่นกระดูก แม้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปณิธานแรงกล้าของจอมยุทธที่ทรงพลังผู้นี้ ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทนได้ ระดับของความอันตรายถือว่าฆ่าตัวตายชัดๆข้ารู้ว่าครั้งนี้อันตรายและอาจจะต้องจ่ายในราคาที่แพงมหาศาลแต่ว่าข้าต้องการมัน ร่างของหญิงสาวที่ผุดมาในความมืดนั้น แม้เขาจะไม่ได้มองเห็นนางตรงๆแต่เขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคตตัวเขามีความรู้สึกว่าเมื่ออิงห้วนๆไปถึงจุดสูงสุดนางอาจจะกลายเป็นราชินีน้ำแข็งที่ไม่รู้จักความรักช่องว่างระหว่างความแตกต่างของขุมพลังทั้งสองนั้นค่อยๆขยับเข้าไปนี่คือสิ่งที่ตัวเขาไม่อยากยอมรับ ดังนั้นเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะยกระดับความแข็งแกร่งของตนเองอ่าเจ้ามันบ้าไปแล้วเหยียนเนี่ยถอนหายใจเลยเขาไม่คิดว่าอัตลักษณ์ของอิงห้วนในฐานะการกลับชาติมาเกิดของราชินีน้ำแข็งจะกลายเป็นแรงบันดาลใจในการเติบโตของหลินตงทว่านี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเมื่อมองจากอีกมุม เจ้าลองดูได้ถ้าเจ้าต้องการข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเจ้าเองถ้าไม่ไหวจริงๆเจ้าก็ยอมแพ้นะ เหยียนเนี่ยเตือนขึ้นมา ขอบใจมาก ตัวหลินตงซาบซึ้งสุดๆจากนั้นเขาก้าวเดินเข้าไปข้างหน้าหยุดลงเบื้องหน้าแท่นดอกบัวศิลาแขนเขาเอื้อมออกไปก่อนจะสัมผัสกับโครงกระดูกหยกนั้นแรงกดดันที่น่าเหลือเชื่อก็ปรากฏจากโครงกระดูกนั้นจังหวะที่นิ้วแตะโดนร่างของเขาถูกกดลงรอยแตกเริ่มปรากฏบนพื้น เขารู้ถึงแรงกดดันที่น่ากลัวไหลออกมาขณะกระดูกในร่างกายยังเกิดเสียงเปี้ยปะ ถ้าไม่ใช่เพราะกระดูกของเขาแปรสภาพเป็นกระดูกมังกรระดับสูง อาจเป็นไปได้ว่าแรงกดดันนี้อาจจะส่งให้กระดูกทางล่างของเขาป่นปี้ก็ว่าได้แรงกดดันนั้นกระจายออกไปทั่วท้ายที่สุดก็ครอบคลุมทั่วห้องโถงสุสานมังกร โครงกระดูกนับพันนั้นโค้งงอดูเหมือนจะงอหนักกว่าเดิมจังหวะนั้นเองก็มีอารมณ์แสงรวมตัวกันที่เบ้าตาของโครงกระดูกหยก ขณะตัวหลินตงต่อต้านแรงกดดันนั้นสุดท้ายแสงดังกล่าวยิงเข้าไปในดวงตาสีดำของหลินตง วินาทีนั้นความคิดเหมือนจะแตกสลายเขาเหมือนจะโดนดูดไปยังอีกมิติหนึ่ง ความมึนนั้นหายไป ตัวเขาพบว่าทิวทัศน์รอบตัวเปลี่ยนไปเขาต้องใช้เวลาระยะหนึ่งสงบจิตสงบใจที่นี่เป็นเขตรกร้างกว้างใหญ่แฝงด้วยกลิ่นอายโบราณ น่าสนใจจริงไม่คาดคิดเลยว่ามนุษย์จะเข้ามาในสถานที่ลับของเผ่ามังกรได้ จังหวะนั้นเสียงบางอย่างเนี่ยดังเข้ามาในจังหวะที่ตัวหลินตงยังคงอึ้งกับดินแดนที่เปลี่ยนไปเสียงนั้นแฝงกลิ่นอายที่ทรงพลังแม้แต่โลกก็เหมือนจะมัวหมองภายใต้พลังของเขา ตัวหลินตงเองต้องสะบัดหัวพักหนึ่ง จากนั้นเขามองไปยังท้องฟ้านั้นมองเห็นแท่นบัวศิลามีชายสวมชุดสีม่วงนั่งอยู่ ชายคนนี้รูปร่างหล่อเหลา รัศมีสง่างามภูมิฐานชายตรงระหว่างคิ้วทำให้มองแล้วจิตใจสั่นไหว มือที่เอื้อมออกมาจากเสื้อนั้นมีทั้งหมดหกนิ้วด้วยกัน เทพมังกรหลิวจื้อ เขารู้สึกเนี่ยมึนเห็นได้ชัดว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเป็นจอมยุทธที่เหี้ยมหาญสุดในตำนานที่ได้รวบรวมโรคสัตว์อสูรเข้าด้วยกัน แม้ว่านี่จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวความปรารถนาที่เหลือไว้ก็ตาม เผ่ามังกรในปัจจุบันดูเหมือนจะละเลยสถานที่สำคัญแห่งนี้แล้ว เทพมังกรหลิวจื้อนั้นมองหลินตง เสียงของเขามีความเย็นสถาน ผู้อาวุโสตอนนี้ยังมีเพียงสมาชิกเผ่ามังกรเท่านั้นที่เข้ามายังบ่อมังกรแปรสภาพได้ เพียงแต่เหตุผลที่ข้าสามารถเข้ามาได้เพราะข้าได้ช่วยเหลือเผ่ามังกรพวกเขาจึงตัดสินใจยกเว้นและอนุญาตให้ข้าเข้ามาในที่นี้ได้ เผ่ามังกรปัจจุบันต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์งั้นหรือ เทพมังกรหลิวจื้อตกใจ ตัวหลินตงก็รู้ว่าด้วยความสามารถของเขาณปัจจุบันไม่เข้าตาเหล่าบรรดาจอมยุทธชั้นนำของโลกเขาจึงอธิบายเกี่ยวกับตารางปีศาจให้ฟัง คนเหล่านั้นสร้างตารางปีศาจที่ใต้ดินของเผ่ามังกรหรือ เทพมังกรหลิวจื้อเนี่ยอึ้งไปทว่าสายตากลับอบอุ่นขึ้นเมื่อมองหลินตงอีกครั้ง มีหลายอย่างในตัวเจ้าที่ข้าคุ้นเคยแฮะเทพมังกรหลิวจื้อสมคำล่ำลือจริงๆเขาสามารถค้นพบอะไรมากมายในตัวหลินตงได้เพียงแค่มอง เจ้าหนูความจริงที่เจ้าสามารถมาที่นี่ได้แสดงให้เห็นว่าเจ้ามีฝีมือทีเดียวแม้ว่าเจ้าจะได้รับความอนุเคราะห์ที่ดีจากชนเผ่ามังกรแต่อาจจะดูไร้เดียงสาไปหน่อยถ้าเจ้าคิดว่าจะรับกระดูกมังกรระดับเทวะของเผ่าข้าได้อย่างง่ายแบบนี้ ชายชุดม่วงเนี่ยยิ้ม ข้าแค่อยากพยายามร้องในสิ่งที่ปรารถนา ตัวหลินตงเองก็ไม่ไร้เดียงสาเขารู้ว่าผู้อาวุโสคนนี้ไม่คิดจะถ่ายทอดให้เขาง่ายๆแน่มีจอมยุทธทั้งหมดสิบแปดคนที่มาที่นี่ก่อนหน้าเจ้าทุกคนเป็นจอมยุทธชั้นนำของเผ่ามังกรแต่ไม่มีใครประสบความสำเร็จเลยแม้แต่คนเดียว เจ้าคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม แม้ว่าหนทางจะยากลำบากแต่ถ้าขนาดความกล้าที่จะท้าทายยังไม่มีท่านผู้อาวุโสคงจะถีบข้าออกไปเดี๋ยวนี้เลยแน่ เทพมังกรหลิวจื้อเนี่ยอึ้ง เจ้าเป็นคนน่าสนใจจริงๆงั้นข้าจะปล่อยให้เจ้าได้ลองดูก็แล้วกัน ข้าจะต้องทำอะไรบ้างช่วยบอกข้าทีเทพมังกรได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มขณะเขาในกลางนิ้วมือทั้งหก ในเวลาเดียวกันพลังที่น่ากลัวก็ปรากฏออกมา มองเห็นเป็นมังกรสีม่วงทองตัวขนาดใหญ่ ไม่นานจากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังออกมาเอาชนะข้าไง ทั้งผืนดินในโยกสั่น คลื่นดังกล่าวดันตัวจากบ่อมังกรแปรสภาพทำให้น้ำสีดำที่เคยนิ่งสงบเกิดแรงสั่นไหวขณะเสียงมังกรนั้นดังลอดออกมา ดวงตาของพวกหยวนเฉียนเนี่ยเบิกเท่าไข่ห่านเมื่อมองความวุ่นวายที่เกิดจากบ่อมังกรแปรสภาพอาการตกใจปรากฏบนหน้า นี่มีคนกำลังท้าทายท่านบรรพบุรุษที่ชายขอบบ่อมังกรแปรสภาพนั้นกำลังเกิดความโกลาหลสายตาทั้งหมดที่อยู่รอบภูเขานั้นต่างมองไปยังบ่อน้ำโบราณ สมาชิกทุกคนในเผ่าตระหนักดีว่าพลังงานในบ่อมังกรแปรสภาพมีมหาศาลและน่ากลัวขนาดไหน น้ำในบ่อจึงมีความเหนียวหนืดมากจนขยับเขยื้อนได้ยากต่อให้โยนภูเขาทั้งลูกไปยังแทบไม่เกิดขึ้นอะไรสักนิด เกิดอะไรขึ้นจอมยุทธวัยหนุ่มสาวนั้นหันไปมองเห็นชัดว่าพวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องสุสานมังกรที่ซ่อนอยู่ในบ่อนั้น ส่วนเรื่องของเทพมังกรหลิวจื้อก็รู้ประวัติจากในตำราโบราณที่จดบันทึกไว้เท่านั้น ทว่านั่นก็เพียงพอทำให้หลายคนนั้นรู้สึกตื่นเต้นประวัติศาสตร์ยาวนานของโลกสัตว์อสูรเคยพูดว่าเทพมังกรหลิวจื้อเป็นบุคคลเพียงคนเดียวสามารถรวบรวมทุกเผ่าในโลกสัตว์อสูรเอาไว้ด้วยกันได้ นี่คือพวกบุโสที่อยู่รอบตัวหยวนเฉียนนั้นความเฉยเมยเริ่มหายไปความตื่นเต้นเริ่มกลับมาแทนท่าทางบอกได้เลยว่าพวกเขาตระหนักถึงสุสานมังกรเบื้องล่าง โดยปกติแล้วมีคนพิเศษเพียงไม่กี่คนที่เข้าถึงได้ คลื่นพลังนี้เป็นของเหล่าบรรดาบรรพบุรุษของเรา หยวนเฉียนหันไปหาเหล่าบรรดาผู้อาวุโสและบอกว่ามีใครบางคนเข้าไปในโถงของสุสานมังกรนอกจากนี้เขายังเชื่อมโยงกับประสงค์ของท่านเทพได้อีกด้วย ใครกันผู้อาวุโสคนหนึ่งถาม ไม่ใช่ทุกคนจะลงไปในบ่อแปรสภาพและเข้าสู่สุสานมังกรได้มีเพียงโชคชะตาเท่านั้นที่จะทำให้จอมยุทธที่มีความมุ่งมั่นแรงกล้าประสบความสำเร็จ ยิ่งกว่านั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณถ้าประสบความสำเร็จในการได้รับการสืบทอดเรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของเผ่ามังกรข้ายังไม่แน่ใจ หยวนเฉียนส่ายหน้าสายตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเมื่อมองบ่อน้ำโบราณนั้น ใบหน้าของหลินตงอยู่ๆปรากฏขึ้นมาในหัวของเขาถ้าเป็นหลินตงที่ได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณล่ะ ผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดเนื่องจากกระดูกมังกรระดับโบราณเป็นสมบัติล้ำค่าของเผ่ามังกร ตราบใดที่ได้รับมาชนเผ่ามังกรจะสามารถสร้างจอมยุทธไร้เทียมทานได้ถ้าหลินตงได้รับถ่ายทอดไปพวกเขาจะสูญเสียสมบัติล้ำค่าหนึ่งชิ้นโดยเปล่าประโยชน์ยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ทำให้ปวดหัวหนักกว่าเดิมก็คือตัวหลินตงไม่ได้มีเชื้อสายของเผ่ามังกรเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเผ่ามังกรทั้งร่างกายและจิตใจสังเกตสถานการณ์ไปก่อนหยวนเฉียนเนี่ยพูดขึ้นเขาไม่อยากอธิบายให้มากความไปกว่านี้ ความปั่นป่วนในบ่อมังกรแปรสภาพทวีความรุนแรงขึ้น เวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงเกิดกระแสน้ำวนขนาดใหญ่สองแห่ง ร่างสองร่างปรากฏออกมา ดวงตาทุกคนนั้นมองไปยังร่างของทั้งคู่ที่โผล่พ้นน้ำ นั่นเหยียนเฟิ่งกับหยวนซินพวกเขาประสบความสำเร็จแล้วจากรากฐานของคลื่นพลังพวกเขาน่าจะได้รับกระดูกมังกรระดับสูงที่น่าประทับใจมากแสงนั้นกระจายไปทั่วท้องฟ้าเผยเห็นร่างของหยวนซินและเหยียนเฟิงที่ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนดวงตาของเขานั้นเป็นประกายคมกริบพร้อมกับมีแสงสีดำกระจายอยู่ใต้ผิวหนัง กระดูกมังกรระดับสูง ผู้อาวุโสที่สายตาแหลมคมนั้นสามารถระบุระดับของกระดูกมังกรของทั้งสองคนได้อย่างไว แทนที่พวกเขาจะรู้สึกดีใจแต่พวกเขากลับรู้สึกขมขื่น ถ้านี่เป็นช่วงเวลาอื่นการที่มีสมาชิกรุ่นใหม่ในเผ่าได้รับกระดูกมังกรระดับสูงถือเป็นข่าวดีของเผ่าทว่าในตอนนี้พวกเขาไม่อาจจะรู้สึกยินดีได้ ในเมื่อหยวนซินกับเหยียนเฟิ่งออกมาจากบ่อมังกรแปรสภาพ ตอนนี้เหลือเพียงหลินตงคนเดียวชัดเจนว่าคนที่เข้าไปในโถงของสุสานมังกรและสัมผัสกับความต้องการของเหล่าบรรดาบรรพบุรุษก็คือชายหนุ่มชาวมนุษย์เอ๊ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับชิงจือด้วยเช่นกันแต่อย่างน้อยเขามีสายเลือดเผ่ามังกรไหลเวียนในร่างทว่าตอนนี้ผู้ได้รับไม่ใช่เชื้อสายของพวกเราเลยผู้อาวุโสคนหนึ่งถอนหายใจผู้อาวุโสคนอื่นก็มีสีหน้าประหลาดถ้าหลินตงมีสายเลือดมังกรสักนิดพวกเขาจะรู้สึกตื่นเต้นมากน่าเสียดายชายคนนี้เป็นมนุษย์โดยกำเนิดยิ่งกว่านั้นยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวพันกับเผ่ามังกร ท่านประมุข ผู้อาวุโสคนหนึ่งหันมาถามหยวนเฉียน รอดูไปก่อนว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแม้ว่าหลินตงจะเข้าไปในโถงของสุสานได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้รับกระดูกมังกรระดับโบราณมายิ่งไปกว่านั้นถึงเขาจะทำสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่กฎเหล็กของเผ่ามังกรจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเขาเองก็รู้สึกตื่นเต้นขณะมองไปที่บ่อมังกรแปรสภาพนั้น หลินตงถ้าเจ้ามีศักยภาพจริงเผ่ามังกรข้ายินดีจะสร้างข้อยกเว้นให้เจ้าเพียงหนึ่งเดียวแรงกดดันมหาศาลปลดปล่อยออกมาขณะกรงเล็บมังกรสีม่วงทองนั้นฉีกมิติออกเป็นชิ้นๆความโหดเหี้ยมตะปบใส่ร่างร่างหนึ่ง รัศมีพลังนั้นพุ่งออกมา ร่างของคนผู้นั้นดิ่งลงไปในสภาพน่าสังเวชเขากระแทกกับพื้นดินเหมือนลูกกระสุนปรากฏหลุมขนาดใหญ่ ร่างที่ดูไม่จืดกำลังกากเลือดออกมา ทั่วทั้งร่างนั้นมีแต่เลือดเต็มไปหมดขณะแสงสีเขียวปรากฏร่างนี้คือหลินตงที่ท้าประลองกับเทพมังกรหลิวจือทว่าการท้าทายของเขาเป็นความรู้สึกไร้อำนาจพอๆกับหิ่งห้อยที่พยายามจะเขย่าต้นไม้ แม้นี่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดของโลกที่เคยประลองฝีมือกับเจ้าแห่งตาประทับโบราณทั้งแปดมาก่อนและตอนนี้ยิ่งเหลือเพียงเศษเสี้ยวแห่งความปรารถนาแต่เขายังคงแข็งแกร่ง ขุมพลังและความห้าวหาญของเจ้าต่างกันเหลือเกิน เทพมังกรหลิวจือนั้นนั่งลงบนแท่นบัวศิลาแววตาของเขาเฉยเมยขณะมองร่างนั้นตัวตนเจ้าตอนนี้ยังไม่สามารถได้รับการยอมรับจากข้ายอมแพ้ไปซะตัวดินตรงกับเช็ดเลือด ดวงตาสีดำเต็มไปด้วยความปรารถนาแห่งการต่อสู้เขามองไปยังเทพมังกรหลิวจือเขาไม่ได้โต้เถียงคำพูดเหล่านั้นแต่กลับก้าวไปข้างหน้าแสงสีเขียวยังคงปรากฏเสียงมังกรคำรามยังคงปรากฏ เมื่อแสงนั้นห่อคุ้มรอบตัวเขาก็เปลี่ยนเป็นมังกรมรกต มังกรมรกตนั้นหมอบอยู่กับพื้น ขณะความปรารถนาในการต่อสู้ปรากฏออกมา ความกล้าหาญพุ่งพล่านไปทั่วเกล็ดมังกรมรกตทำให้ดูราวกับสร้างเกล็ดออกมาจากเหล็กกล้าร่างมังกรกระตุกเล็กน้อย ลำแสงสีเขียวก็ปรากฏออกไปทั่วคลื่นกระแทกติดตามมาไม่ห่างเมื่อมันโจมตีใส่เทพมังกรหลิวจื้ออีกครั้งโอ้คลื่นพลังนี้คุ้นเคยมากดูเหมือนว่าจะมีบางคนที่ฝึกวิชานี้เคยมาที่นี่ เทพมังกรหลิวจื้อมองมังกรมรกตนั้นเขาเพียงยิ้มแต่นั่นยังไม่เพียงพอ มือหยกสีขาวนั้นกางออกคลื่นพลังขยายตัวบดบังดวงตะวันตบลงบนร่างมังกรมรกตนั้น เลือดสาดกระจายร่างของมังกรมรกตถูกฉีกออก ทำให้เกิดเสียงคำรามที่น่าสยดสยอง ทว่าดูเหมือนพลังอันยิ่งใหญ่ไม่สามารถสั่นคลอนมือนั้นได้ มันถูกทุบอีกครั้งจนปรากฏรอยแตกขึ้น แสงสีเขียวเริ่มหายไปมังกรมรกตกลับคืนสู่ร่างของมนุษย์ใบหน้ารินตรงซีดขาวราวกระสบขณะเลือดไหลออกมาทั่วรูขุมขน เคยมีชายที่ฝึกทักษะการต่อสู้วิชานี้เข้ามาเหมือนกันในตอนนั้นเขามีความสามารถมากกว่าเจ้าขนาดเขายังล้มเหลวในตอนท้ายดูท่าว่าเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาใช่ไหม ผู้อาวุโสชิงจือเคยมาที่นี่ช่างเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดจริงๆขนาดคนแข็งแกร่งแบบเขายังแพ้หรือว่าตัวเขาจะไม่มีทางได้รับกระดูกมังกรระดับเทวะที่แข็งแกร่งที่สุดไปได้จริงๆมันช่างเป็นความรู้สึกที่ไม่ดี ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางนะ เหยียนเนี่ยพูดขึ้น เจ้ามีวิธีหรือหลินตงถาม เทพมังกรหลิวจื้อเป็นเพียงเศษเสี้ยวจิตวิญญาณแห่งความปรารถนาที่หลงเหลืออยู่ เจ้าจะต้องเอาชนะความปรารถนานี้ให้จงได้ ถ้าเจ้าอยากชนะ แต่ด้วยขุมพลังปัจจุบันของเจ้า ยากยิ่งกว่ายาก ดังนั้นเจ้าต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยเจ้านะหรือ ตอนนี้ข้าเอาชนะเขาไม่ได้หรอก เหยียนพูดต่อว่า เจ้ามีตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน ในเมื่อราชันกลืนกินสิ้นชีพไปแล้ว เขาก็น่าจะทิ้งเจตจำนงเอาไว้บ้าง ถ้าเจ้าสามารถสื่อกับความปรารถนาแรงกล้าที่มีมาอย่างยาวนานนั้นได้ บางทีเจ้าอาจอัญเชิญราชันกลืนกินออกมาได้ จากนั้นเจ้าจะสามารถทำลายขอบเขตของความมุ่งมั่นของเทพมังกรหลิวจื้อลงได้เช่นเดียวกัน พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยตัวเขานิ่งไป เขานั่งลงปิดตาเข้าสู่สมาธิ คลื่นผันผวนเริ่มปรากฏ เทพมังกรหลิวจื้อนั้นก็งง เขามองอย่างสนใจเขาอยากเห็นกลยุทธ์อื่นๆที่ชายคนนี้จะงัดออกมา ป่าโบราณนั้นจมสู่ความเงียบ ความเงียบนี้ยาวนานถึงสามวันเต็มๆ เทพมังกรหลิวจื้อไม่ได้รบกวน ทั้งหมดที่เขาทำคือมองร่างของคนผู้นี้ ในฐานะปฐมจักรพรรดิของโลกสัตว์อสูร เขาได้ปลดปล่อยพลังแห่งความภาคภูมิและเด็ดเดี่ยวออกมา แม้นี่จะเป็นเพียงความปรารถนาที่แสนยาวนานก็ตาม เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เทพมังกรหลิวจื้อไม่คิดจะรอคอยอย่างไร้จุดหมาย ในที่สุดเมื่อวันที่สามผ่านไป เขาก็ก้มมองและบอกว่าเจ้าหนู เวลาเจ้าจะหมดแล้ว ถ้าเจ้าต้องการเลือกกระดูกมังกร ก็ควรเอาโชคที่มีอยู่ในนี้ไปใช้ที่อื่น เขาสะบัดมือแสงสีม่วงก็ห่อหุ้มร่างหลินตง แต่ทว่าจู่ๆมิติเบื้องหลังหลินตงกลับแตกออก เสาสีม่วงที่พุ่งมานั้น กลับถูกคลื่นพลังบางอย่างเขมือบลงไป โอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เทพมังกรหลิวจื้อตกใจ ดวงตาเขามองพื้นที่ด้านหลังหลินตง มิติกำลังบิดเบี้ยวร่างคนผู้หนึ่งเดินออกมา ฮ่าฮ่าเทพมังกรหลิวจื้อไหนๆก็ตายไปแล้ว ยังมาทำเบ่งกับคนรุ่นใหม่อีก ไม่อายมั่งหรือ เสียงหัวเราะนั้นดังออกมา ม่านตาของเทพมังกรหลิวจื้อเนี่ยถึงกับหดลง จากนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น ราชันกลืนกิน โอเคเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ